บอกนะ ครับ โอเคนะ สวัสดีครับวัชรพล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชัยชนะในครั้งนี้มาก ในครั้งนี้ด้วยโทษทีครับ
ครับผม
เป็นไงครับก่อนชกเป็นไง เราวางแผนอะไรไว้บ้าง
ก็วางแผนไว้หลายอย่างครับ
อือฮึ
จากการรัดกุมแล้วก็การออกอาวุธอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ
ให้มันแบบรัดกุมมากที่สุดครับ เพราะว่าเราใช้นวมเล็กนะครับ
อือฮึ
ถ้าเราพลาดนิดเดียวเราก็โดนได้ครับ
อืม วันนี้เท่ากับว่าเป็นครั้งแรกที่คุณต่อยในแบบนวม4 ออนเลย
ใช่ใช่ครับ
กังวลมากไหม
ก็กังวลเหมือนกันครับ <laughs> เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยครับ
อือฮึ แล้วเรา แต่ลองที่ค่ายอะไรเงี้ยมีไหมที่ค่ายตอนซ้อมต่อย
ก็ มีแค่ใส่แบบซ้อมอะไรเงี้ยครับ แต่ไม่ได้แบบใส่มาต่อยซ้อมกันเล่น
อือฮึ
ใส่ต่อยเป้าต่อยกระสอบอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ อือฮึแล้วเป็นไงพอเราซ้อมต่อยแล้วเป็นไงมันเหมาะมือไหมถนัดมือไหมหรือโดนคู่ต่อตอนลงนวมนะหรือโดนคู่ต่อสู้ต่อยมันรู้สึกเจ็บมากน้อยกว่านวมปกติยังไงบ้างครับ
ก็นวมเล็กนี่มันก็จะเจ็บมากกว่า เพราะว่ามันแข็งครับ
อือฮึ
มันแข็งแล้วมันแน่นกว่านวมใหญ่นวม8ออนครับ พอ
อืม
โดนเข้าไปเงี้ย มันเหมือนแบบเราใช้หมัดเปล่าครับต่อยกันนะครับ แต่มันก็มีแค่แบบนวมรองนิดหน่อย
อืม อ๋อก็มี
มันก็จะเจ็บมากกว่า
หุ้มนิดๆแต่ยังไงมันคือมันเจ็บกว่าอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ในไฟต์นี้มันเกมการชกมันจบแบบเนี้ยมันเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์ไว้ไหมครับ
ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ครับ
คือคาดการณ์จะน็อกแบบไวหรือ
ใช่ใช่ครับ
เหรอ
เพราะว่าผมก็เก็บตัวซ้อมอ่ะ3 เดือนเลย
ครับ
แบบซ้อมอย่างเดียวครับไม่ออกไปไหนเลย อยู่ในค่ายอย่างเดียวเพื่อรายการนี้เลยครับ
อืม อืม
อดทนแบบสู้มาครับ ก็
คุณตั้งใจมาก
ตั้งใจมากครับ
แล้วก็มันจบอย่างที่
ครับ จบที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ครับ
ระหว่างเกมการชกเราโดนอาวุธคู่ต่อสู้ไหมครับ
ก็โดนไปครั้งเดียวครับ ตรงนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
โดนไปอะไรเป็นหมัด
โดนแบบเป็นหมัดเหวี่ยงฮุกครับ
อ๋อเป็นหมัด ครั้งเดียวเนาะ
ครับ
อืมก็คือมันจบแบบยกแรก
ครับ
พอมันจบอย่างยกแรกแล้วเราตั้งเป้าต่อไปเกี่ยวกับONE ลุมพินีอย่างไรบ้างครับ
ก็ถ้ามีโอกาสได้ชกอีกนะครับ ผมก็จะตั้งใจครับ ตั้งใจให้มากกว่านี้ครับ ผมก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไป ผมเชื่อว่าถ้าไฟต์หน้าผมอาจจะเจอแข็งกว่านี้แน่นอน ผมก็จะต้องแบบฝึกให้หนักกว่าครับ
อือฮึ
แล้วอีกอย่างอายุก็เริ่มเยอะแล้วครับ
อือฮึ
เราก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าทุกคนครับ
พอจะบอกได้ไหมครับมันเป็นเหมือนช่วงสุดท้ายการต่อยมวยนะ
เหมือน ใช่ครับเหมือนถ้าเปรียบเป็นภาคสุดท้ายของเราแล้วครับ ครับเราต้องก่อนเลิกอ่ะ
อืม
ผมอยากทำให้มันดีที่สุดครับ
อื
ครับ
ย้อนกลับไปถามก่อนชกนะครับก่อนชกรู้สึกเหมือนกับว่าคุณมีไฟท์ที่ค่อนข้างห่างนะรู้สึกไฟท์สุดท้ายที่คุณต่อยคือช่วงเดือน
ครับ มกราครับ
มกรา
ต้นปีเลยครับ
โอ้นี่มันก็ 4-5 เดือน
ใช่ครับ
ก็คือหายไป 4-5 ระหว่าง 4-5 เดือนนี้ทำอะไรครับ
ผมก็ซ้อมอยู่อย่างนั้นครับ ซ้อมตอนแรกก็จะมีรายการเดือนนี้ซ้อมไปก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนผมก็ซ้อม ไม่แทบไม่หยุดพักเลยครับผม
เลื่อนนี่คือเป็นเลื่อนมวย5ยกใช่ไหมหรือเลื่อนของวัน
เลื่อนแบบของวันครับ
เอาของวันเหรอแสดงว่าคือคุณมีโปรแกรมจะชกวันนานแล้วแต่มันเลื่อนมันไม่ลงตัวมันไม่ลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับครับ
อ๋อนี่แสดงว่าคุณ ตั้งใจจะมาต่อยรายการนี้เลย
ใช่ครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะหยุดถ้ารายการเลื่อนแล้วเราไปหยุดอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมาเริ่มใหม่ครับเราก็เหนื่อยอีก
อืม
สู้เราแบบอยู่ค่ายทำร่างกายไปเรื่อยๆซ้อมไป ร่างกายเราก็จะได้แบบสม่ำเสมอครับ
เหมือนภาษามวยเขาเรียกว่าสะดุดนะเนาะ
ใช่ครับ
คือมันต้องทำให้ต่อเนื่องเลย
ใช่ใช่ครับ
อืมแล้วคราวนี้ครับพูดถึงเนี่ย ตัวเราเองมาต่อยในวันเนี่ย
ครับ
เราคิดว่า นวม4 ออนเนี่ยมันทำให้หมัดเราเนี่ย คือเราปกติรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราเป็นมวยหมัดอยู่แล้วแต่พอได้4
ครับ
ออนแล้วเป็นไง
มันก็จะคล่อง คล่องขึ้นครับมันก็จะคล่องแล้วก็เร็วขึ้นกว่า นวม8 ออนครับ
ครับก็คืออาจจะคือมันเหมือนกับประสิทธิภาพในการใช้หมัดของเรามันจะ
ใช่
เพิ่มมากขึ้น
มันจะใช่ใช่ครับ
พิกัดที่ต่อยอยู่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ
119ครับ แต่ว่าถ้าไฟต์หน้าน่าจะ118
119
117นะครับ
อือฮึ
ก็จะต้องลงน้ำหนักไปอีกเพราะว่าผมว่าอันนี้มันยังใหญ่ไปครับ
อืมอ๋อนี่ยังเป็นน้ำหนักที่มันใหญ่ใหญ่ไปหน่อย
ใช่ครับ
น้ำหนักที่เราคิดว่าถ้ามันเหมาะสมกับเรามากที่สุดประมาณเท่าไหร่ครับ
น่าจะ117ครับ17 18ได้สบายครับ
เฮ้ยแต่นี่มันต้องมีการตรวจค่าน้ำต้อง
ใช่ใช่ครับ
ก็ไหวอยู่นะ117
ไหวไหวไหวครับ
อืมโอเคเป็นการ comeback กลับมาที่เจ๋งเป้งมากๆเจ๋งเป้งมากๆสุดท้ายนี่ครับ
ครับผม
จะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์ วัชรพล พีเคแสนชัยอยู่ครับ
ก็ก่อนอื่นนะครับก็ ขอขอบคุณแฟนมวยที่ติดตามผมและ คอยเชียร์และให้กำลังใจผมนะครับ ไฟต์หน้าถ้ามีโปรแกรมอีกผมก็จะทำให้ดีขึ้นและจะพัฒนา ตัวเองเพื่อแฟนมวยจะได้ไม่ผิดหวังครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ